หลายๆคนก็อยากจะเห็นต้นทุเรียน วันนี้จะอัปเดตต้นทุเรียนหน่อยค่ะทุกคน ต้นทุเรียนต้นนี้ค่ะทุกคน ทุเรียนต้นนี้เราลองปลูกมิดแล้วก็ลองทาบดูมันจะเป็นยังไง การทาบเสริมรากปลูกรากมันไป แต่เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้นะ โอ้ มันหัก ใครมาทำกิ่งมันโดนหัก มันโดนหักค่ะทุกคน เห็นว่าเนี่ยเหี่ยวแห้งๆอย่างเงี้ย นี่ค่ะ มันใหญ่เท่ากันเลยนะคะทุกคน ถ้ามันเป็นทุเรียนพันธุ์นะดีมากๆเลย มันมีสองรากแบบนี้ มันน่าจะทนทานแน่นหนาถาวรเลย ถอนไม่ขึ้นเลยนะเนี่ย มันจะมีลูกไหมค่อยลุ้นเนาะแต่ว่ามันสูงนี่ มันสูงกว่าหัวแล้วนี่ท่วมหัวแล้ว ทุเรียนต้นนี้2 ปีเนาะ2 ปีมาดูต้นนี้2 ปีกลับไปดูต้นอีก3 ปีนะคะ ต่างกันยังไง นี่2 ปีที่เราเสริมรากมันแล้วก็ปลูกมิดมันไปอยู่ในนี้ แล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งมันจะอยู่ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน เวลานี้ก็มาในสวนก็อัปเดตว่าทุเรียนหลายคนว่าทุเรียนเป็นยังไง เล่นยากอยู่นะ อันนี้ก็ปลูกมิดไว้ ต้นนี้ก็ปลูกพร้อมกันแต่ไม่ได้ใส่ใจนาง ต้นนี้ก็เหมือนกันเขาเรียกว่าทุเรียนเทวดาปลูกมิดไว้ ต้นนี้ปลูกมิดแล้วเปลี่ยนยอดไง ปีก่อนคิดว่าจะไม่รอดนะเฮ้ยรอดขึ้นมาก็ท่วมหัวเหมือนกัน แต่ปีนี้ยังไม่กล้าใส่ปุ๋ยเพราะมันกำลังฟื้นเพิ่งฟื้นค่ะทุกคน นี่ก็3 ปีนะต้นนี้ นี่3 ปีอยู่นี่ค่ะ นี่รากที่เราเสริม คือเสริมปลูกมิดมันก่อนแล้วก็อันนี้มันเรามาต่อ อันนี้มันยังไม่สมานใกล้จะสมานกันแล้วนะ น่าจะรออีกสักพักหนึ่งนะรออีกสักพักหนึ่งแหละ ถ้าสมานมันก็จะเป็นเนื้อเดียวกัน มันก็จะยิงตรงเลยทีนี้ แต่ที่แน่ๆเขาก็แข็งแรงเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะเราทำมันนะคะทุกคน เราเอามาทาบที่ตรงนี้ปาดมันจนเป็นแผลหมดเลยเห็นไหมรอยปาดรอยแหวกออกมา มันไม่ติด แล้วก็มาที่ตรงนี้อีกที่หนึ่งไม่ติด มาตรงนี้เป็นรอบที่3นี่รอบที่3มันติดไอ้ที่เนี่ยเป็นยอดของหมอนทอง แต่ต้นนี้เป็นการปลูกมิดเนาะหมอนทองที่เอามาเสียบเนี่ย อันนี้เป็นการเสียบยอด ทุเรียนเสียบยอดเขาบอกว่า ถ้ามันโตมันจะอยู่ได้30 ปี รอลุ้นต่อไปนะคะทุกคนว่า30 ปีนี่มันจริงไหม แล้วมันจะได้มีลูกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้เพิ่งได้3 ปี รออีก10 ปีเนาะทุกคน มันจะอยู่ได้30 ปี แต่ว่ารออีกสัก 4-5 ปีน่าจะมีลูก ทั้งหมดอะ30 ปีอายุไขของเขาแต่ว่า ตอนนี้คือได้มา3 ปีไง ก็อีก10 ปีเนี่ย ถ้ามันไม่มีลูกค่อยโค่นไง ทุเรียนมันก็จะอยู่ได้ 3-4 ปีก็มีลูกแต่ต้นนี้ก็ลองดูก่อนเพราะยังไม่มีประสบการณ์ในการปลูกทุเรียนแนวนี้เลยค่ะทุกคนก่อนแล้วก็ปลูกต้น หนึ่งตรงนี้มันไม่รอดปลูก2ต้นเพื่อจะให้มันเป็น เพื่อนกันตรงนี้มันรอดแค่ต้นเดียว ปลูกในต้นกล้วยนะเราปลูกทุเรียนเมื่อ2 ปีก่อนต้นที่เราปลูกในต้นกล้วยเห็นไหม มันจะสูงตามกล้วยเลยนะคะทุกคนในต้นนี้ นี่ เห็นไหมแตกขยายออกมาเขาจะสูงและต้นเง่าของเขานี่แข็งแรงมากๆเดือนที่แล้วใส่ปุ๋ยนี่รอยใส่ปุ๋ยก็ยังมี ต้นนาอย่างนี้ เป็นทุเรียนปลูกมีของปลูกพันธุ์ ทุเรียนพันธุ์กินเม็ดกินเนื้อแล้วก็เอามาปลูกฝังไว้ในต้นกล้วยตรงนี้ที่มันไม่ติดเพราะ มันใกล้น้ำ อุ้ยเจ้าแมวน้อย นะมันใกล้น้ำบ่อแล้ว คนงานมันตักน้ำบ่ออาบทุกวันทุกวันมันก็เลยตุย ก็เลยติดอยู่ต้นเดียวค่ะ ในสวนนี่แหละประมาณนี้แต่ละวันนี้ หน่อไม้ก็เยอะนะช่วงนี้ฝนตกค่ะทุกคนกินไม่หวัดไม่ไหวเลย หน่อไม้ในสวนเนี่ยนี่ก็ก่อหน่อไม้เห็นไหมหน่อไม้ ขอบคุณนะคะที่รับชมจบคลิปนะคะทุกคน วันนี้อัปเดตสวนซะหน่อยเป็นยังไงวันนี้สวน30 ไร่ประมาณนี้จ้า ขอบคุณและสวัสดีจ้าทุกคน